สวัสดีครับผมคุณ Nucastper เรามันอยู่กันใน Backpack Battle Beta นะครับ เดี๋ยวเข้าไปเล่นของใหม่ๆกันดีกว่า ดูฟีแบ็ก อาวุธมาก่อนดีกว่าครับ ยังไงดีแป๊บนึงนะ อย่างนี้ดีกว่า โอเคลดราคาลดราคา แต่ถ้าเกิดเราตอนนี้เราเล่นไปก็ เราช่องเราจะถ้าเกิดเราเจอช่องเราก็ไม่มีตังค์ซื้ออยู่ดีครับงั้นเราเล่นแค่นี้ก็พอละ เดี๋ยวเราจะโดนเรื่องพิษนะครับ นอกนั้นเรื่อง damage ผมดีกว่า แต่เราจะโดนเรื่องพิษ เขาฮิวด้วยเอ้ยแต่เราอย่าลืมเรามี Battle Rage เว้ย โอเค Battle Rage ช่วยเราไว้ งั้นก็ จะเป็นจอบไป จอบเสียน อันนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้นะ ไม่หรือขายไปเลยดีวะ ไม่แต่ถ้ามารวมเสร็จเราก็ต้องหาเล่นอยู่ดีอะ แบบนี้แล้วกันเดี๋ยวตาหน้าค่อยเอาไปรวมนะครับ เฮ้ยแต่ผมว่าเอาหมูลงได้เปรียบกว่า แต่หมูลงไม่เอาหมูอะเก็บตังค์ไว้ดีกว่า โอเคเราก็จะตีแรงครับโอ้โห แต่เขาจะมี Amulet of Steel ว่ะเขาก็จะมีเกราะขึ้นมา25เลยว่ะแถมอาวุธโคตรแรงเลย สู้ยากว่ะ ไม่น่าชนะ โอ้เขาแรงไปว่ะเราสู้ไม่ได้ละ แล้วโอ้โหแล้วทำไมมันต้องมี Amulet of Steel ด้วยเนี่ย ใครจะไปสู้ได้มี Amulet of Steel ปาหิน เอาสักหน่อยแล้วกัน กล้วยชิ้นเดียวพอละไม่เล่นมากครับเอาช่องมาดีกว่า โอเคแล้วก็ปาหินไปตามสูตรเรา เราปาหินตรงนี้แล้วกันเนาะ เรามีหิน2ก้อนแล้วครับเราก็จะปาเร็วๆนิดนึง แบบนี้เอาแล้วเนี่ยโอเควางได้ แต่อาวุธผมจะมีชิ้นเดียวซึ่งไม่ค่อย work เท่าไหร่นะอาวุธชิ้นเดียว แต่มันเล่นอะไรไม่ได้แล้วนี่หว่า แค่นี้จะชนะป่ะนะ อาวุธชิ้นเดียวผมว่าแพ้แน่เลย แต่ถ้าไม่มีกล้วยก็จะไม่มีแป๊บนึงนะ เอาเล่นได้นี่หว่าเนี่ยโอเค อาวุธชิ้นเดียวแพ้แน่ๆครับผมเลยไม่เล่น ไม่รวมหินนะเรายังมีหินอีกด้วย น้ำเมจเราดีอยู่นะผมว่า ใช้ได้เลยแต่เขาก็จะมีฮิวจากกูเบิร์ดขึ้นมาสิ เฮ้ยผมว่าเราสู้ได้ว่ะอาวุธเราก็ ใช้ได้อยู่อะ stamina ก็พอครับ ดูฟรีแบ็กโอ้โหเลือดไม่ลดเลยเหรอคุณพี่ โอ้โหกูเบิร์ดมันปั๊มใหญ่เลยว่ะ สู้ไม่ได้ว่ะกูเบิร์ดมันจะฮิวอะไรขนาดนั้น ไอ้บ้าฮิวเยอะเกิน ฮิวเหมือนเป็นอมตะอะไรจะขนาดนั้นวะ ทอนเบิร์ด เฮ้ยคู่นี้ดีมาก เอามาเลยครับเอามาเลยครับ โอเค2 บาทเองกำลังดี ไปปาข้างล่างดีกว่า อ่ะแบบนี้ นี่ไม่ใช่ละ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค เราก็ถ้าเกิดมีหินอย่างนี้ผมอาจจะไปทาง Spike Staff ก็ได้นะครับ ตัวที่เพิ่ม Empower ได้อะ เพราะว่าเรามีหินเราถ้ามี Empower เยอะเราก็ได้เปรียบอยู่แล้ว โดน stun เขามีหอย เราจะต้องหา mana มาเล่น โอ้โหหอยมันฮิวไปแล้วว่ะ1 ดอก แต่เขาคงไม่ได้ฮิวอีกรอบนะหอยอะไม่ทันหรอกมั้ง เอออย่าฮิวอีกรอบหอยมันจะ cooldown เสร็จแล้วหอยมันจะ cooldown เสร็จ หอยมันจะ cooldown เสร็จโอ้แล้วมันทันด้วยไง ผมตายก่อนด้วยโอ้โห เอา mana มาเล่น เสื้อ เล่นเสื้อไปเลยผมว่าเก่งกว่า ก็จะเป็นเสื้อหินก็ได้นะเอ๊แต่จริงๆถ้าเกิดได้เสื้อที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสื้อของใหม่ก็จะดีครับ หินนี่แม่งเริ่มไม่ดีแล้วจริงๆนะ เฮ้ยแต่ตอนนี้เรามีเสื้อเราก็มีตัว Magic Staff ด้วยเว้ย แต่ว่าอยู่ที่ว่าบลูเบอรี่ผมมันจะได้สัก3ไหมน้ำอ่ะถ้าเกิดได้เราก็ได้เล่นนะครับ เฮ้ยแต่เรานำไปเยอะเลยนะ โอ้โหเขาตีเราไม่เข้าเลยครับ ชนะเลยแบบนี้ โอเค ขอชนะบ้างอ่ะโอ้โห แพ้กี่ตารวมเฮ้ยรวมได้ว่ะงั้นรวมก่อน ยังไม่เอาละหินเนี่ย ขอช่องได้ช่องเร็วมาเฉย ผมว่าเร็วให้อาวุธอีกก็ได้นะไม่น่ามีปัญหานะครับ แบบนี้ นี้ เราเล่นนี้ได้นี่หว่า งั้นหินไม่เอาละไม่ต้องปาแล้วครับ หมูไหมหมูก็ได้หมูก็ได้ เราจะได้ช่องมาครับเป็นช่องแบบช่องใหม่อ่ะ ช่อง6ช่องแบบเขาเนี่ยครับชื่ออะไรนะผมลืมชื่อ Hold down Hold down ก็คือ Style Battle มันจะให้เกาะ4ตาม nature ที่อยู่ในกระเป๋าแต่ผมว่าเดี๋ยวมันจะต้อง buff เป็น5แน่เลยผมว่า4น้อยไปหน่อยเพราะมันได้6ช่อง6 4 24เองนะแต่ถ้าเกิดเป็น5ขึ้นมาก็จะได้5 6ได้30จาก24ไป30มันไม่ได้ต่างเท่าไหร่อ่ะผมว่ามันควร buff นะครับ ตามความคิดผมนะ มันควรจะได้ buff ขึ้นมาอีกหนึ่งอ่ะมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะ เอ๋ได้แล้วครับได้ช่องมาเล่นเฮ้ยดีนะได้ช่องมาเล่นนี่โคตรดีเลยนะครับ เป็นอะไรที่แบบดีอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงก็คือดี ได้อะไรอ่ะ แล้วก็วางๆไป เอ๊ะเราปาหินได้ใช่ปะ แบบนี้ หมูเล่นไปก่อนได้เราต้องการ nature แต่ตอนนี้ยังไม่มี mana ขวด mana ต้องการ nature แล้วก็ดาวอ่ะก็ได้แค่นี้แหละ มีอะไรอีกวะมีช่องมา เฮ้ยแวมไพร์เหรอ ก็ได้นะเป็นกูเบิร์ดแวมไพร์ไม่งั้นก็ไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะเอาจริง กูเบิร์ดแวมไพร์ ถุงมือไม่ต้องหรอครับยังไม่ต้อง ทีนี้เราจะหาตัว Spike Collar มาเล่น ไอ้นี่ผมยังเล่นอยู่เลยว่ะโชเวลอ่ะเปลี่ยนก็ได้นะแต่ ถ้าเกิดยังชนะอยู่ก็ยังไม่เปลี่ยนอ่ะ มันก็ดูแกร่งดีแต่น้ำผมน้อยมากเว้ยพอน้ำน้อยปุ๊บ Magic Staff damage ไม่ขึ้นเลยเว้ย โอเคน้ำมันโอ้โหเราเพิ่งได้จาก อันนี้คือเลือดต้องลด 50% ทั้งสองคนเหรอโหเงื่อนไขแม่งเหนื่อยอยู่นะ เฮ้ยนี่ไอ้น้ำเจอแล้ว งั้นเราเล่นน้ำดีกว่า คงต้องวางใหม่อะนะ ไอ้กวางนี่เป็น nature ป่ะ กวางเป็น nature ด้วยนะครับ เฮ้ย ได้ของเด็ดๆเต็มเลย แต่ละอย่าง ไม่เป็นไรซื้อไปก่อน ซื้อไปก่อน หรือทำเป็นพิษผมว่าพิษไม่ค่อยเก่งอ่ะผมไม่ค่อยชอบเลยนะเอาจริงๆนะพิษอ่ะงั้นๆเลยครับ นี่เอา เพราะนั้นไม่ใช้อ่ะ อันนี้ต้องวางให้มันโดนนะครับ nature อยู่ฝั่งนู้นหมดเลยว่ะ nature แป๊บนึงผมหาวิธีก่อนมันได้แค่2เองนะ ไอ้กวางอยู่ฝั่งนี้นะ1 2 3ได้นะก็สลับกันไปเลยตรงนี้กับตรงนี้ โอเค ก็ หาวิธีวางก่อน นี่เนาะ โดนป่ะโดนอยู่1 2 3ระวัง nature ได้อีกเอ้ยไม่เป็น nature หรออันนี้เป็น โอเคได้4ช่อง ก็ถือว่าโอเคอยู่อ่ะก็ดีใช้ได้อยู่ งั้นเอาชีตมาด้วยลองเผื่อดูเพราะมันเป็น nature ผมวางไว้ในตัวกระเป๋านี้มันก็จะได้ แต่ได้เกาะอีก4มันก็ไม่ได้ว่าจะเจ๋งขนาดนั้นนะครับ เราได้เป็นกูเบิร์ดแวมไพร์แล้วก็ได้เป็นตัวเดียวูดมาเล่นซึ่งจะทำให้เราได้ฮิวด้วยแล้วก็ได้น้ำมาเล่นกับตัว Magic Staff แต่ทีเนี้ยผมอยากจะได้เป็น Spike Staff มากกว่า เพราะว่ามันจะเพิ่ม Empower ทำให้หินผมมาตีแรงขึ้นเพราะเรามีหินเพิ่มเป็น damage อีกก็ดี โอ้ regen เขาเยอะจังวะ ผมก็ถึกนะเนี่ยผมก็ถึกอยู่เพราะมันเป็นเดียวูดเนาะที่ผมบอกเฮ้ยแต่ Magic Staff เราแรงแล้ว โอเครอดมาได้ครับ โอเคเราต้องเล่น เติมเข้าไปเติมเข้าไป เดียวูดไม่โดนเหรอ ไม่โดน ไม่โดนแล้วก็ไม่เป็นไรอันนี้ทำอะไรได้แช่แข็งโอกาสที่จะเพิ่มน้ำ ผมจะต้องหยิบไหมเนี่ยหยิบมาก่อนก็ได้โอ้โหหยิบมาก่อนแม่งโคตรเปลืองเลย เป็นการหยิบมาก่อนที่แบบ จบในทีเดียวอะครับ ก็คือต้องเล่นอะ unique เร็วขึ้น ไม่มีอะไรแล้วเอามาก็ไม่ได้ใช้ครับตัวแมวอะ หมดแล้วยังไม่ทันเล่นเลยอะไรวะ ก็จะมีดาบน้ำถ้าเกิดผมได้ดาบมารวมกับตัวออบก็จะเป็นดาบน้ำซึ่งเราก็เล่นได้อีกมันก็เหมาะกับเราเหมือนกัน ตีเราได้น้ำทำให้ Magic Staff ผมแรงขึ้น โอเคเขาเล่นเป็น Mega Cover ที่ luck ไม่ถึง15เราก็ไม่น่าแพ้นะครับ เฮ้ย skill ใหม่กูไม่มีเลยเหรอวะ เราต้องเล่น mana นะครับ skill ใหม่แม่ง หายากอะไรเยี่ยงนี้วะเนี่ย ตรงนี้สวยกว่า แล้วเดี๋ยวเราแลกที่อย่างนี้ เฮ้ยเราได้ nature เยอะอยู่ ผมก็ไม่รู้วางไหนละ หมวกเหรอหมวกเอามาก็ได้มัน เล่นได้ก็เล่นครับ เอามาได้แค่เนี้ย เฮ้ยอาวุธเหรอจริงๆแล้วผมควรจะเปลี่ยนจาก shovel ไปเป็นตัวดาบอื่นแล้วนี่หว่า แต่ผมอยากได้ดาบน้ำไงมันก็ยังไม่มา เฮ้ยแต่มาถึงเราได้ mana เยอะนะเราได้ mana โคตรเยอะนะครับตอนนี้ แล้วเดี๋ยวได้ Deer Wood อีกเพราะฉะนั้น Magic Staff ผมปั๊ม damage ได้เร็วดีครับ เร็วดีนะเร็วดี damage เราขึ้นอยู่ เฮ้ย damage เรามาไว้ดูน้ำเราดิ fatigue แล้วด้วยครับ ซึ่งเราใช้ Deer Wood หมดไปแล้วโอ้โหเขาไม่ลดเลยอ่ะโอ้โหไม่ลดเลยเหรอ ต้องรีบอ่ะต้องรีบชนะเขาอ่ะตอนเนี้ยชนะได้อยู่นะครับโอเคแต่ถ้าเกิดเขา40อ่ะเราลำบากแล้ว อ่ะ Spike Collar มาแล้วครับตามที่คิด ก็ไม่ได้คิดหรอกแต่มันมา ก็เล่นเลย อาจจะซ้ำๆเดิมๆนิดนึงแต่จำเป็นต้องเล่นนะครับ ผมว่าไอตัวกูเบิร์ด อะไรวะกูเบิร์ดดูดเลือดแวมไพร์นี่แม่ง the แบกเหมือนกันนะ คือมันทำให้เราแบบได้ heal เรื่อยๆครับ the แบกอยู่ นี่ได้แค่5เนาะ ไม่น่าผมจะทำ Spike Collar งั้นเราอาจจะต้องเพิ่มมีดมาแล้ว หรือปาหินเพิ่มเพราะว่าอาวุธเราก็จะมีน้อยนะอย่างเงี้ย เพราะเราได้ตัว Spike Staff มามันก็จะได้เรื่อง Empower ส่วนเรื่องน้ำไม่มีปัญหาแล้วนะครับน้ำเราก็จัดปัญหาไปแล้ว Spike Staff เรามีน้ำเล่นแน่นอน โอเคเราชนะได้แล้วครับ โดนผมไปดิโดนผมไปดิโอ้ยเราติดพิษโคตรเยอะ47เล่นกับมันอีกหน่อยที่ผมเดี้ยงเลยนะ คุกกี้มาว่ะ เราเอา luck เราเอา heat เฮ้ยเรามีสิทธิ์อยู่นะเพราะเราเอาชีตมาก็เล่นแล้วกัน แต่มันเป็น nature ปะไม่เป็น เฮ้ยตรงนี้ สับปะรดนี่จำเป็นกับเราปะวะ ผมไม่อยากได้อาวุธนี่หว่าต้องเอาอาวุธเพิ่ม อย่างอื่น ไม่เป็นไร ก็จะแค่นี้ได้แค่นี้แหละ spike เหรอ spike เฮ้ยมันตาม spike ปะอันนี้ไม่เกี่ยวนี่หว่า ผมยังใช้ shovel อยู่เลยอะไรวะ ใช้น้ำเพิ่ม Empower แล้วก็ระหว่าง Battle Rage จะเพิ่มตัว spike ให้เรา ผมว่าลองเก็บสับปะรดดูดีกว่าไม่แน่ไอ้นี่ใช้ป่าวะมันนะ Use luck ก่อเราไม่มี luck ให้ use อะเดเรามีน้ำให้เขาใช้ครับแต่ heat กับไอตัว luck นี่ต้องอาศัยตัวชีตมาเล่นนะครับ ไม่งั้นเราก็ไม่มีอ่ะ มันก็ไม่ได้เล่นอ่ะ แต่มันเพิ่มเลือดให้เรา40ก็ถือว่า โอเคอยู่ <laughs> ถือว่าดี ถือว่าได้ Empower เราขึ้นช้าจัง แต่ก็ได้ขึ้นอยู่นะ เฮ้ย แรงอยู่ โอเค9 win เว้ย ผมว่าระวังให้มันได้ครับนี่ เราจะได้ nature เพิ่มตรงนี้ อีกชิ้นหนึ่ง damage นี่ ผมเปลี่ยนเป็น lightsaber มะ ดีกว่านะ shovel มันไม่แรงแล้วอ่ะ มันไม่ได้ช่วยเราเลยเว้ย เออ อย่างนี้ดีกว่า อันนี้ตีทะลุเนาะ เดี๋ยวผมลองเก็บมงกุฎดูไม่รู้ว่าได้ใช้ป่ะครับ เพราะว่าเรามีถ้าเกิดเรามีน้ำถึง เท่าไหร่วะ10หรือ11เนี่ยแหละ เราก็จะได้อมตะ มันก็มีประโยชน์อยู่ครับ เพราะน้ำเราเยอะอยู่แล้ว เพียงแต่เราต้องมาดูว่า Spike Staff เราใช้น้ำทันหรือเปล่า ถ้าเกิดมันไม่เกิน10ผมไม่เอาอ่ะ เอ้ยมันก็เกินอยู่นะ เกินอยู่อ่ะ เราก็จะได้อมตะ โอ้แพ้ว่า เจอสาย cri โอ้โห เราต้องมีอมตะอย่างที่ผมบอก โอ้เนี่ยมาแล้ว ตีแล้วได้น้ำเพิ่ม regen เนาะเพิ่ม regen เพิ่ม regen จะได้เล่นกับ lightsaber ถ้าเพิ่มน้ำได้อมตะ เอาทั้งสองอันนั่นแหละ แต่ช่องต้องมาก่อนนะ หมูไม่เอาละหมูเล่นตั้งนานแล้วครับ ลืมไปเลยว่ามี โอเค เดี๋ยวเราจะเล่นตัว hard นะครับ เออเดี๋ยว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 ถ้าเกิดเราอยากให้ตัวจิงเจอร์เบอร์รี่เก่ง ผมว่าเราเล่น rapier ไหม เพราะว่าถ้าเกิดมันตีไม่โดนมันเราจะได้ luck ขึ้นมาเล่น พอได้ luck ตัวจิงเจอร์เบอร์รี่จะได้เล่น แต่เราจะสับออกเลยเหรอ ก็ได้นะ60 บาท โอค่า2 บาท ถ้าเกิดตาหน้าอาจจะแพ้ได้วะได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร มันไม่ได้ขาดหรอกเราขายของได้ โอเคผมลองดู เพราะว่าการที่เพิ่ม luck ให้เราเนี่ย ตัวจิงเจอร์เบอร์รี่ก็ จะได้เพิ่มเลือดให้เรา 20 ได้เพิ่ม Empower ด้วยครับ แต่ถ้าเกิดมันตีโดนก็คือมันไม่ได้นะเนี่ย พอตีไม่โดนปุ๊บเห็นปะมันก็ได้ luck มาเล่นอยู่นะเว้ย พอได้ luck หมายความว่าจิงเจอร์เบอร์รี่ได้เล่น จินเจอร์เบอรี่ใช้อะไรมั้งนะใช้น้ำเรามีอยู่แล้ว luck เรามี heat อะ heat เราไม่มีว่ะ เราไม่มี heat ครับ เฮ้ยแต่เรา empower เยอะอยู่เว้ยแต่เราไม่มี heat เล่นเลยเหรอโอ้โหเสียดาย ผมขอดูจิงเจอร์เบอรี่นิดนึงนะผมอยากจะรู้มันได้เล่นป่าวะ กินรันมันเขียนไงวะจิน เอ้าจินสิครับ จินเจอร์เบอรี่ อ๋อได้เพิ่งเล่นอยู่นะหนึ่งทีทีเดียวเอง เราไม่มีตัวไฟเล่นเลยครับ เสียดายวะ น้ำเอามาอีกก็ได้นะก็ได้นะ แต่ตัวนี้จะขาดไปนิดนึงช่องหนึ่ง battle rate เราก็จะไม่เป็นไรมั้ง งั้นนี่เราไม่เล่นแล้วเพราะเราไม่ได้เล่นดาบนั้น เอาช่องมาเพิ่มครับ อาวุธเอามาเพิ่มอยู่แล้วเอาเป็นมีดมาเพิ่มแล้วกันมีดน้ำโอเคอยู่มีดน้ำ บาทเดียวเองขายไปเลย บาทเดียวขายได้อยู่แล้ว ผมจะได้มีดน้ำมาเล่น ไอ้ข้างในนี้มันเราได้เพิ่มเท่าไหร่1 2 3 ชิ้นเองว่ะ น้ำเราตรงนี้เราวางที่อื่นสวยกว่าปะ ตรงนี้ได้เท่าไหร่อ่ะ1 2 3มันก็พอได้อยู่นะ1 2น้ำเลยได้3ชิ้นเนี่ยวางตรงนี้ได้เป็น4ชิ้นอ่ะแล้วได้4ชิ้น ส่วนตรงนี้ก็จะได้5ชิ้น ที่เหลือไม่ได้แล้ว ประมาณนี้ หมวกนี่เดี๋ยวเราทำหมวกหินก็ได้ครับทำหมวกม่วงก็ได้ อาวุธเราเยอะขึ้นแล้วนะครับก็จะดีต่อ Empower เรา ตอนนี้ตานี้เนี่ยได้ของใหม่อย่างเดียวก็คือว่าได้ตัวกระเป๋าใหม่โฮเดล แต่ไม่ได้ mimic ไม่ได้อาวุธใหม่ๆไม่ได้ skill ใหม่ๆเลยอ่ะ แต่เราไม่มีไฟเล่นว่ะ แต่เรามี Empower นะที่เยอะอยู่ครับแล้วก็เรามีตัวดูดเลือด มาจากบัตรคูเบิร์ต ก็เลยเดอะแบกใช้ได้อยู่ ผมก็อยากรู้ไอ้ตัว ได้เล่น ไม่ได้เล่นเลยเว้ยเพราะเราขาดไฟทำไงถึงจะเติมไฟได้วะเนี่ย อันนี้รวมได้หมวกเอ้ยเอาหมวกหินดีกว่าว่ะผมว่า หมวกหินดีกว่ามันเพิ่มเกราะให้เราเว้ย อันนี้ทำอะไรได้ครับ เราไม่ได้ติดพิษอะไร เราโลเลยเหรอ ถ้าเราได้ถุงมือก็แปลว่าเราจะสามารถ เล่นตัวคลาวได้ off attack เฮ้ยสไปคอล่านี่ดีมากเลย ทำให้เรามีตัว Battle Rate นานขึ้นก็จะมีผลต่อเดียวูดเราครับ โอเคลองดู 6 activate deal 10 damage 100% life steal แล้วก็จะบวกตัว เนี่ยมันบวกให้เรา1เองเหรอ เฮ้ยเรามีไฟเล่นทีหนึ่งเว้ยเนี่ยเฮ้ยแต่เราแพ้เลยว่ะสู้ไม่ได้ว่ะไม่รู้สู้คนนี้ไม่ได้เลยเหรอ โดน slow แค่โดน slow นี่มันหนักขนาดเลย เอาไปอีกล้าน เราเพิ่มความเร็วให้กับ อะไรดี ตรงนี้ไหม โอเค เอาอะไรครับ มีดอีกชิ้นหนึ่งหรือว่าจะเอาพายแอปเปิล เฮ้ยเนี่ยเราได้อาวุธอีกชิ้นละเออว่ะเราอยากได้อาวุธอีกชิ้น ช่องอยากได้ช่องสี่เหลี่ยมจังเลยว่ะ โลเรายังโลอยู่ใช่ป่ะเราเล่นนี่ได้อีกนะเราเล่นพายแอปเปิลได้อีกครับ วางตรงนี้ได้ป่ะมันเป็น nature ป่ะไม่เป็นว่ะ คือได้ขาดไฟ เอาอาวุธอีกชิ้นหนึ่งแล้วดาวไม่ต้องละดาวไม่จำเป็นแล้วครับ อาวุธอีกชิ้นคุ้มกว่า เรามีมีดอีกชิ้นหนึ่งแล้วเราก็กำลังจะมี Crown of Attack อีกชิ้นหนึ่ง เราต้องชนะไปให้ได้ถ้าเกิดเราแพ้เราก็ไม่ได้ไปต่อนะครับ โอ้มันเล่นขโมย buff อ่ะโอ้โหไอกระลอกนรก4ตัว อ๋อกูชนะเออไอกระลอก เฮ้ยผมอมตะเว้ยผมอมตะเว้ยโอ้อมตะแม่งโคตร god อ่ะ อมตะกี่วิวะ2วิแค่2วิก็ god แล้วว่ะเฮ้ยตาสุดท้ายแล้วว่ะ เรา medium น้ำเราทำดาบมีดน้ำได้อีกครับ ผมว่าผมเอาดูดเลือดอีกดีกว่าวะผมรู้สึกว่ามันช่วยเราเว้ย อย่างน้อยก็ได้ดูดเลือดอ่ะ เออเอาเร็วมา ไอ้นี่ไฟนี่ไฟผมว่าเล่นเนี่ยได้ครับ เอาเว้ย เราเล่นไฟเว้ย ผมว่าเราเล่นไฟดีกว่าเพราะว่าเราต้องการไฟอย่างน้อยมี2กิงเกอร์เบอร์รี่ก็ได้เล่น2ทีก็เท่ากับเลือดเราจะเพิ่มขึ้นมา40หมายถึงเพิ่มจาก40แล้วก็เพิ่มอีก40แล้วก็ได้เพิ่ม Empower ด้วยอย่างต่ำนะครับก็ได้อย่างนั้นเลยเฮ้ยผมถือว่าเป็น combo ที่โอเคถ้าเกิดมันไม่โหดมากนะไอ้ฝั่งตรงข้ามอ่ะ เกาะมันก็เยอะโอ้โหมันมีอมตะด้วยอ่ะเราก็มีอมตะนะเรามีอมตะอยู่ เฮ้ยมันเกิดใหม่แล้วเหรอ มันเกิดใหม่ไปแล้วเหรอผมอมตะเว้ย อ๋อได้เพิ่มยักษ์เลยครับ เพราะยังไม่มันยังไม่ได้เกิดใหม่ว่ะ ผมขาดแค่ไฟอ่ะเนี่ยผมขาดแค่ไฟ ถ้าเรามีไฟอีกนะเราก็จะแบบอมตะไปเลย จบแล้วครับ Empower เราก็เยอะนะทุกอย่างเยอะหมดยกเว้นไฟ เราไม่มีเล่น ไหนขอดู damage นิดนึง Damage เราก็ spike โอ้ spike เหรอ spike เป็น damage เราเลยวะ แล้วก็ counter attack เฮ้ย counter attack ที่เอามาตะกี้กลายเป็นเทพไปแล้วครับ โอ้โหเพราะยิ่ง hammer ก็ตีแรงแต่มันช้าไง อ๋อเพราะเรามี spike เยอะไอตัว counter attack เราก็เลยตีเร็วครับ แล้วก็เป็นอู้มีดน้ำจอมทะลวงเกาะผมก็มีประโยชน์แล้วก็ spike staff ลองลงมา ส่วนไอ้นี่เหรอโคตรกากอะแต่ข้อดีของมันคือผมเอามาปั๊มตัว luck นะครับ พอปั๊ม luck ปุ๊บเราก็จะได้ใช้ Ginger Berry อ๋อ luck มันเกี่ยวกับ accuracy อย่างเดียวมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง ไอตัว คีเลย ไหนขอดูเหมือนเดิมก่อนไปนะครับว่า Ginger Berry ผมมันได้เล่นกี่ทีอะ มันชื่อจินป่ะวะจิน ถูกละ ได้เล่น1ที2ที โอ้โหตามที่ผมเอานี่มาเลยเว้ย ตามที่ผมเอาไอ้ oil lamp มาเลยเว้ยก็ได้2มีไฟ2ก็คือได้2นั่นแหละ ไอ้ชีทที่ไม่คิดจะเพิ่มไฟให้ผมเลยเหรอวะโคตรบ้าเลย โอเคครับก็จบลงไปนะครับเป็นการเล่นที่ ได้ไอเทมใหม่มาแค่ชิ้นเดียวก็คือกระเป๋า แต่คราวที่แล้วเราเล่นไอตัวหอกพิษไปแล้วเราเล่นหอยไปแล้วด้วย ทีนี้มันก็จะขาดแค่ mimic ที่เป็น unique item แล้วก็ skill ที่ผมไม่เคยได้เลย2 skill นั้น คือ skill shovel แล้วก็ skill มีด โอเคเดี๋ยว EP ต่อไปหวังว่าเราคงจะได้แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยครับไปละครับ